สวัสดีครับ พบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะ พ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ก็คือพาท่านผู้ชมชมนกยูงใหญ่เนาะครับ นกยูงลำแพน นกยูงลำแพนกับโป้ปูนไปได้หลายแล้วเนาะครับ หุ้มโตแล้ว เหลือแต่ด้านหาง เหลือแต่แต่งโป้ปูนไปตามตะข่ายด้านหางเนาะครับ คือก็อีกบ่ดนเนาะ ที่รอบบ่แล้วบ่เต็มมื้อนี้ก็คงสิมื้ออื่นเนาะครับ ช่วงนี้ก็พอดีหมดปูนเนาะ หมดปูนแล้วก็เลยลงมาครับ มื้อนี้ก็มีตัวเด็ดมาฝากคือเก่าเนาะครับ มีตัวเด็ดมาฝากคือเก่าจากยายปาเนาะครับ ได้อยู่ 2 หางครับมื้อนี้ ยายปา 6 งวด บ่แม่น 5 งวดเนาะครับ 6 งวด ครับ สวดทรงของนกยูงใหญ่เนาะ สวดทรงด้านหางครับ ชมด้านหางอีกทีหนึ่งเนาะ ครับ ก็เป็นปีกเนาะ ก็บ่ทันได้แล้ว มันก็ได้รอบเดียวเนาะ รอบสองกับรอบสามเก็บรายละเอียดเนาะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังนี่ คือยายปาฝันว่า ฝันเห็นควายเนาะครับเนาะ ฝันเห็นควายกับเห็นปลา ควายลงมาเล่นน้ำอยู่ท่าบ้านหนองแสงเลาะแถวๆ ปลาไหล เพิ่นว่าหม่องที่ขวมไปหมู่ 14 เนาะ หม่องที่ขวมไปหมู่บ้านหมู่ 14 แล้วก็หมู่ควายหลายหลายในฮ่อมเนาะ ควายอาบน้ำ ควายนอนน้ำ เพิ่นว่าควายนอนน้ำเนาะ ควายนอนน้ำแล้วก็มีฮอดดาง มีปลาเต็มดางว่าซั่น ปลาก็หลาย ควายก็ติพานดางก็มีว่าซั่น ควายลงในน้ำ ลงโตก็ไล่กันซนกันเนาะ บ่อนฝนสิตกบ่ว่าซั่นดอก เพราะว่ายามปลายามดางอยู่นำดางนี่หลายแล้วก็งัวควายบึมบั่มบึมบั่มมาว่าซั่น ได้ทั้งปลา แต่ก็เห็นควายพร้อมเพิ่นก็เลยตีเนาะ วันที่ 1 เมษานี่เนาะ ก็คือ 148 เนาะครับ ถ้าหากบ่เอา 8 ใส่ก็อยู่ฮ่อมที่ขวมหมู่ 14 ว่าซั่น คุ้มน้อยเนาะ อยู่ฮ่อมปลาไหล ก็เป็น 148 ก็ได้เนาะ เฮามาตี แต่ปลาก็เป็น 8 เนาะครับเนาะ ปลาก็เป็น 8 คันเฮาสิตีเป็น 58 ก็ได้เนาะครับ เป็นควาย ควาย 6 ควาย 5 ควาย 6 เนาะ เพิ่นว่าเป็น 5 เป็น 6 ก็ได้ ก็เลยปลาเป็น 8 เพิ่นก็เลยตีเป็น 8 กับ 558 เนาะครับ 158 เนาะ 158 นี่ก็อยู่ทางที่ขวมไปหมู่ 14 ว่าซั่น ก็ใส่ดาง ใส่ดางก็ได้ปลาหลายว่าซั่น ปลาอยู่ในดางเนาะ เห็นควายเห็นงัว งัวควาย ควายส้นกัน ติไล่กันลงมาหาดาง กางดางไว้ ปลาก็หลายๆ ซะว่าซั่น จักสิเอาอันใดว่าซั่น เลยดึงเอาแต่ดางกับปลาม้วนขึ้นมาไว้ ม้วนไว้เฮียแล้วจั่งมาปลดว่าซั่น งัวควายมันหลายเนาะ คันบ่ดึงขึ้นมาเฮียก่อนมันก็สิบ่ได้ว่าซั่น เลยดึงเอาปลาเต็มดางเลยครับ ปลา เพิ่นว่าปลาเต็มดางว่าซั่นเนาะ ครับ เพิ่นก็ตีให้ 148 เนาะครับ เพิ่นก็ตีให้ 148 58 148 เนาะ ท่านผู้ชมชมกันลุ้นนำกันเด้อครับเด้อ แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ มาบอกเพื่อเป็นแนวทาง ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเอาเนาะครับเนาะ เพิ่นฝัน คือความฝัน ก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้ว พอดีโทรไปถามเพิ่นก็ว่าฝันว่าจั่งซั้นเนาะ ก็ได้เอาคำเว้าของเพิ่นมาเว้าสู่ฟัง ฝันว่าเห็นงัวเห็นควายลงฮ่อมปลาไหลบ้านหนองแสง หม่องที่ขวมบ้านหมู่ 14 เนาะ บ้านคุ้มน้อยหมู่ 14 ว่าซั่น ปลาไหลคือเพิ่นเอิ้นฮ่อมปลาไหลเนาะ ปลาไหลเป็นสิบๆ ไร่เนาะ แถวๆ นั้นเขาเจ้าปลูกเลี้ยงกันไปตามสายน้ำเนาะ ควายก็หลายว่าซั่น แตกยาวๆ ลงมาที่มาหาดางครับ ก็ให้มาลุ้นนำกันเนาะครับ ลองเบิ่งวันที่ 1 เมษาเนาะ มาลุ้นนำกันลองเบิ่ง เทื่อมันเข้าคือความฝันเพิ่นครับ ช่วงนี้ก็คือ อยู่วัดคำเลาะเนาะครับ อยู่วัดคำเลาะ ขณะนี้ก็ปั้นนกยูงใหญ่เนาะ ปั้นนกยูงแล้วก็ คือวันที่ 8 ที่ 9 นี่เพิ่นก็สิได้มาเทพระเนาะครับ มาเทพระ เทพระแล้วก็สิฉลองปู่ทวดนำเนาะ พระหน้าตัก 2 เมตรเนาะครับ พระหน้าตัก 2 เมตร นี่ครับ เพิ่นเทพระปางนี่เนาะ ปางจักรพรรดิ ครับ เพิ่นสิเทปางนี่หน้าตัก 2 เมตร อยู่ใต้พระประธานใหญ่เพิ่นลงมาเนาะ แต่ส่วนที่ฮอดมื้อนั้นก็นกยูงก็เหยียบแล้วเนาะครับ ส่วนที่ฮอดวันที่ 8 ที่ 9 คือมันก็ได้มาขึ้นวานนี่เนาะ โป้ปูนขึ้นปูนมื้อนี้มื้อที่สอง มื้อที่สองก็ว่าสิเอาเหยียบแล้ว สิเอาให้แล้วบ่แล้วดอกเนาะครับเนาะ ก็เหยียบแล้วเนาะ มื้ออื่นก็คงสิได้เก็บรายละเอียดไปแหน่จักหน่อย เก็บไปเรื่อย โป้รอบสองรอบมันไปนำก็เฮ็ดไปนำเนาะ ด้านหลังครับ ด้านหลัง เก็บรายละเอียดมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะครับ ก็คงสิบ่ดนที่ได้เห็นโฉมหน้าของนกยูงใหญ่เนาะครับ ใหญ่ก็อยู่บ้านดงสมบูรณ์เนาะครับเนาะ อำเภอท่าคันโท เพิ่นอยากได้นกยูงใหญ่ครับ ก็บ่ทันได้แต่งเนาะครับเนาะ ก็ยังทันได้เก็บรายละเอียด ก็เลยบ่งามเนาะ ช่วงนี้ก็โป้ปูนไปเรื่อยๆ เนาะ โป้ปูนไปตามตาข่ายเต็มแล้ว แล้วก็คือเก็บรายละเอียดเลยเนาะครับ เก็บรายละเอียดไปเลย คันโป้ปูนเต็มเนาะ ช่วงนี้ก็คือพัก คือปูนหมด ปูนหมดแล้วก็เลยได้มาจ๋าจี้จ่อยกับท่านผู้ชมเนาะ มาบอกท่านผู้ชม มาลุ้นหวยรัฐบาลนำกันวันที่ 1 เมษาเนาะ บางเทื่อบางทีความฝันของยายปาเข้าเนาะ เข้าอีกเป็นงวดที่ 7 งวดที่ 7 บ่จักเนาะ คันเข้าอีก คือเพิ่นก็เคยเข้าอยู่เรื่อยครับ เคยได้เคยเข้าอยู่บ่เซาเนาะ ฝันว่าเห็นปลาติดดางว่าซั่น ควายก็สิลงมาหาดาง ฟ้าวดึงดางกับเฮีย อันขึ้นเฮียเต็มอยู่ว่าซั่น มีแต่ปลากับดางเนาะ แล้วก็ควายก็พานลงมาพอดี ถ้าหากบ่ดึงดางขึ้นก็สิพานเนาะ เทิงซนกันไล่กันซนกันว่าซั่น เทิงคือฝนสิตกบ่ว่าซั่น ครับ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชม มีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อครับเด้อ ร่ำๆ รวยๆ มาถืกเลขถืกหวยนำกันวันที่ 1 เมษาเนาะ 148 58 เนาะครับ ท่านผู้ชม นี่แหละครับ ตัวเด็ดของยายปาก็เอามาฝากเนาะ ถ้าหากท่านผู้ชมสนใจก็มาลุ้นนำกันได้หลายเนาะครับเนาะ ถ้าหากถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ช่องสังวาลงานปั้นเนาะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปอีก แอดก็สิได้มาสรรหาตัวเด็ดๆ มาให้ท่านผู้ชมมาลุ้นมาเบิ่งนำกันอีกเนาะ โชคๆ กันมาเนาะครับ สวัสดีครับ